ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะ คลิปนี้เรายังเกาะติดอยู่เกี่ยวกับการเยียวยาประกันสังคมนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ ประกันสังคมเขาได้มาออกมาเตือนค่ะม.39 และม.40 ที่กำลังรอรับเงินเยียวยานี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดรับเงิน ห้ามลืมสิ่งนี้เลยนะคะ จะห้ามลืมอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวด้วยกันนะคะ ซึ่งสำหรับนะคะผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะในพื้นที่ 13 จังหวัดดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร สมุทรปราการ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาในวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะคะ จะทยอยเช็คนับวันลงทะเบียน 3-10 วัน โดยให้ทยอยเช็คสิทธิ์จนกว่าจะถึงวันโอนเงินนะคะ หากเช็คแล้วไม่ได้สิทธิ์ก็ให้รอยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้ง แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ในกรณีที่เราไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะ มันยังไม่ขึ้นอะไรอย่าเพิ่งตกใจ เพราะบางทีเนี่ยรายชื่อมันอาจจะยังไม่อัปเดต ให้คุณรอจนถึงวันสุดท้ายนะคะวันสุดท้ายสิ้นสุดนะคะที่เขาโอนเงิน ถ้าเกิดว่าเขาจ่ายกันหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้นะคะก็ค่อยตรวจสอบสิทธิ์ถ้ายังไม่ได้นะคะ ยังไม่มีชื่อนะคะ ค่อยยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าแค่วัน2วันเราเข้าไปตรวจสอบชื่อเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ต่อมาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัดกันบ้างนะคะ ก็คือจังหวัดที่ Mommy Teenews ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเริ่มได้รับเยียวยาในวันที่ 24-26 สิงหาคม จะทยอยนะคะ เขาจะทยอยโอนเรื่อยๆนะคะ นับตั้งแต่วันลงทะเบียนเขาจะโอนไปเรื่อยๆ ใช้เวลา 3-10 วันให้ทยอยเช็คสิทธิ์จนกว่าจะถึงวันโอนเงินนะคะ ก็คือให้ทยอยเช็คถ้ามันยังไม่ถึงวันโอนเงินน่ะ แล้วยังไม่มีชื่ออย่าเพิ่งตกใจค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่เขาเริ่มโอนเงินแล้วอย่างม.40 เนี่ยเขาเริ่มโอนเงินวันที่ 24-26 ถ้าในช่วงที่เขาโอนเงินแล้วไปเช็คสิทธิ์แล้วยังไม่มีชื่ออันนี้นะคะ จะต้องรอยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ประกันตนม.40 นะคะในพื้นที่ 16 จังหวัดหลังที่เขาประกาศล็อกดาวน์ทีหลัง ก็คือกลุ่มกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทองนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเริ่มได้รับเงินเยียวยาในวันที่ 27 สิงหาคมค่ะ ซึ่งก็จะมีจำนวน 700,000 สิทธิ์ด้วยกันนะคะ ในก็ให้เราเริ่มทยอยเช็คสิทธิ์นะคะจนกว่าวันที่เขาจะโอนก็คือ 27 แต่ถ้าถึงวันที่ 27 แล้วนะคะเช็คสิทธิ์แล้วยังไม่มีชื่ออันนี้ค่อยรอยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะแต่ถ้าหากว่ายังไม่ถึงวันที่จะโอนยังไม่มีชื่อก็อย่าเพิ่งตกใจเพราะว่ารายชื่อเขาอาจจะยังไม่อัปเดตนะคะโดยสิ่งที่ประกันสังคมเตือนเลยว่าถ้าคุณไม่อยากพลาดรับเงินนะคะ คุณจะต้องรีบนะคะดำเนินการผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนกับบัญชีพร้อมเพย์ก็คือบัญชีธนาคารนะคะถ้าใครนะคะตอนนี้นะคะผูกบัญชีธนาคาร ถ้าใครนะคะตอนนี้ผูกไว้กับถ้าใครนะคะตอนนี้ผูกไว้บัญชีธนาคารกับโทรศัพท์นะคะอันนี้ต้องรีบไปเปลี่ยนนะคะจะต้องผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะซึ่งวิธีการผูกก็มีหลายวิธีไม่ว่าจะที่ตู้ ATM แอปธนาคารหรือไม่ก็ที่ธนาคารนะคะอันนี้ห้ามพลาดไม่งั้นวันที่เขาโอนเราก็จะไม่ได้รับเงินนะคะ ค่ะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละ98 บาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ